รูไหนว่างเสียบอย่างเดียว วันนี้นี่ตัวหลายต่อรถติดอะไรสารพัด ไปยังครับพี่พี่เอาเลยไปดิ ขนของเยอะเนาะมองไม่เห็นไม่ว่ากันครับ ซ้ายดีกว่าวะ ไฟแดงแล้ว ดูรถดีๆครับ เฮ้ยจุ๊บระวัง โอ้โห หวั่นไหวครับ เรียบร้อยอ้าวโอ้ไปเออรถเก๋งมีน้ำใจเว้ย ซัดดูจะไปได้ไหม ได้สิครับ เป็นอะไรที่น่าซัดมากครับ ไม่ใช่ข้าวนะครับรถครับ เปิดคันเร่งปุ๊บลอยเลยดีกว่า อยากยกล้อนะแต่เกรงใจเขาครับ เดี๋ยวโลกสวยจะมาด่าครับ ไม่สมควรยกล้อในเมืองอะไรเงี้ยโล่งจริงนี่หว่า หน้ามีทางแยกระวังครับ เก๋งขับมา สายแน่เลยเก้าโมงสิบห้าละ ไปรูไหนเนี่ย ได้ไหมวะ แป๊บนึงครับ โอ้โหแม่งปิดทุกรูเลย ตรงนี้ได้ไหมวะ นั่น โชคเข้าข้างไหมวะ ฮึบ ฮึบ อ่ะไป สายมุดครับต้องมุดให้ได้ ไม่ว่าจะรถแซดหรืออะไรก็ต้องมุดครับ เรียบร้อย มาได้ละ ออกคันหน้าสุด ขายอะไรครับพี่ เอาสักถุงดิ เฮ้ยตำรวจชิบหาย สอนอมักกะสันครับ สวยละ โห ร้อนมาก ขอมุดหน่อยนะครับผม ร้อน จะเป็นลมแล้วครับ เขียวยังขอให้มาตรงกับเขียวพอดี โชคเข้าข้างไหม จะเป็นลมแล้วกูผมปล่อยฝั่งโน้นอีกเวรกรรม ร้อนเว้ย โอ้สงสารคันหลังวะท่อนี่ควันออกควันไม่ออกเลยเหม็นครับ เกรงใจเลยวะ ไม่น่าซุกมาตรงนี้เลยรู้งี้ออกไปข้างหน้าสุดดีกว่า พอแล้วพี่ไปได้ละไปยี่สิบเจ็ดแล้วเว้ยจะสายละ อ่ะกลัวเขาเหม็นควันกันนะครับ เหยียบให้นิดนึง เอ้าปล่อยฝั่งนู้นอีกกูอะไรละ เดี๋ยวรถแต่งสวยทั้งนั้นนะครับ แต่ละคัน ยี่สิบแปดละไปทางไหนดีว่าวันนี้สายละ ดันตื่นสาย เจอไฟแดงนี้เข้าไปนี่เซ็งเลยครับ เอกมัยดีไหมนะวันนี้ พัดหน้าเหมือน ซี บี อาร์ พันเลยวะ โอ้ถ้าเอา เอส พันมานี่จะร้อนขนาดไหนวะ แค่นี้ก็ร้อนที่ผายละ มาดีกันไหมโอ้โหดูหน้าแต่ละคนดิ ตื่นนอนกันหรือยังเนี่ย หน้าแบบว่า หมดอะไรตายอยากมากครับเมื่อไหร่จะไฟเขียวร้อนแล้วเว้ย อืม ผมนี่เสื้อเปียกแล้วครับตอนนี้ อย่าบอกนะไปปล่อยอีกฝั่งอีกนี้บรรลัยนะครับไม่ปล่อยฝั่งนี้ เคืองเลยนะ ไม่ยุติธรรม กักกักฝั่งนี้อะไรเงี้ย แทนที่จะไปปล่อยฝั่งเข้าเมืองเนาะ ดูดิ ปล่อย เอาไปละ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ข้างหน้ารถติดไหมเดี๋ยวชะลอนิดนึงครับ โล่งครับ ดูเอกมัยแป๊บนึงเปิดติด เอาไงดีวะ ทองหล่อติดไหมเนี่ย ตรงไปก็น่านะแต่ทองหล่อก็น่าจะโอ้โหติดว่ะ เฮ้ย ไอ้ทองหล่อก็ติดนิดนึงเราก็ตรงไปแล้วกันครับ มันมาไวมากนี่ก็จะเบรกแล้วหรือไงเนี่ย ไปรอดไหม มันไม่มีที่ไป ปึ๊บ Z แปดร้อยสายมุด โอ้มาเส้นนี้มันสายแน่เลย รถแม่ง อ๋อเดี๋ยวขวาไอ้กู โอ้โหติดชิบหายเลย ปิดรูหมดละเรียบร้อยไปไม่ได้แล้วกู ชีวิตไปรูไหนเดินเนี่ย ปิดรูเลย แต่ละคันนี่ ไม่มีรูให้เลยนะครับ ไปนี่ดีกว่า ชิดซ้ายกันหน่อยเด้ ขับสักชิดขวาเลย รถเก๋งนี่ เวรกรรม ใครตามหลังมาวะโหจะซุกไปได้ไหมเนี่ย ชิดซ้ายให้หน่อยครับขอบคุณครับ มาไม่ได้ โอ้พิบูล่าสวยนะครับ ไปไหนดีแล้วเนี่ยซ้ายขวาดีวะ เส้นนี้นี่น่าเบื่อมากครับ เลี้ยวขวาได้ไหมเนี่ยไฟเขียวเลี้ยวขวา ไม่ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนี่บรรลัยเลยครับ สายแล้วขออีกนิดจะถึงแล้ว เออมอไซค์เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยสิครับไฟเขียว ไปไม่ได้ติดรถเก๋งนะมอไซค์เล็กยังติดรถเก๋งเลย มาไวเลยครับผม ปึ๊บไปละ โอเศรษฐกิจ โอ้โห มองไม่เห็น ทางเข้าที่ทำงานอยู่ไหนวะ รถเสีย เสียบ ปึ๊บ เอ้า ไปแล้วครับด่วนครับสายแล้วประชุมมาโดนแน่เลยตุก ถอดถอดถุงมือ ด่วนครับปุ๊บปุ๊บปิดปุ๊บล็อกดิสอยู่ไหน อ๋อเวรกรรมกุญแจล็อกดิสอยู่ในกระเป๋า ดูดิดีดเยอะไหมล่ะ นี่ แต่ว่า ล็อกดิสแล้วใครจะมายก Z แปดร้อย ไปนี่โอ้โห นับถือเลยครับ ถ้าโจรยังจะมายก Z แปดร้อย ไปนะ ไปครับพี่น้องทุกคน วันนี้รถไม่ดับเว้ย กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณมากครับผมทุกคน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ